ตลาดน้ำไทรน้อยจังหวัดอยุธยานะคะทุกคน โทษนะคะ อันนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
ขนมดอกโสน
อ๋อขนมดอกโสน กล่องละ25 บาทนะคะ มีหลายอย่าง ขอโทษนะคะ อันนี้อะไรอะคะ
ขนมจีนซาวน้ำครับ
อ๋อขนมจีนซาวน้ำ อุ้ยไม่เคยเห็น มีขนมเบื้องด้วย ขนมเบื้องก็น่ากินนะคะขนมเบื้อง เยอะเลย ปลาจริงจังมาก สวัสดีค่ะ วันนี้ดาวพาทุกคนมาอยู่ที่ตลาดน้ำไทรน้อยจังหวัดอยุธยานะคะ วันนี้วันเสาร์นะ เดี๋ยวดาวจะพาทุกคนมาดูว่าตลาดน้ำที่นี่มีอะไรบ้าง ดาวก็ไม่เคยมานะคะ นี่ก็ครั้งแรก เขาก็จะอยู่ติดกับ วัดไทรใหญ่นะคะ เนี่ย เขาก็จะมีสองฝั่งนะ มีฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวดาวจะพาทุกคนเดินฝั่งนี้ก่อนนะคะ ตลาดค่อนข้างใหญ่พอสมควร นี่เขาอยู่ติดคลองแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็ของกินก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร
ส่วนใหญ่จะเป็นเนื้อครับ
มีทั้งผักผลไม้นะคะ
ตาทีทีจะเป็นเนื้อครับ
กล้วยปิ้งก็มี เขาจะอยู่ติดวัดนะ มาทำบุญแล้วก็แวะมาเดินตลาดได้ อุ้ยฝั่งนู้นเยอะ ฝั่งนู้นจะเป็นแบบ ของกินไหม ตลาดน้ำไทรน้อย หรือว่าตลาดน้ำรักษาศีลห้าไหม เขาน่าจะมีหลายชื่อไหม ปล่อยปลาก็ได้นะเนี่ย วันนี้ก็จะเป็นขนมถ้วย ขนมตาลไม่ใช่ขนมถ้วยค่ะ น่าจะกำลังนึ่งอยู่ สดๆเลย
ไม่หนูอยากกินอะไรบอกนะ
ขนม มีขนมเบื้องด้วย ขนมเบื้องก็น่ากินนะคะ ขนมเบื้อง เยอะเลย ของม้วนสด ของม้วนสด กล้วยทอดนะคะ ข้าวเม่าทอด นี่ทอดสดกรอบกวาง ทอดนะคะ ของกินเยอะ อันนี้ก็จะเป็น เนื้อแดดเดียวนะคะ เนื้อแดดเดียว ผู้ของกินเยอะมาก หมูกรอบก็มี หมูกรอบ ผักนะคะ เดินฝั่งนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฝั่งนี้เดี๋ยวเดินใหม่เดี๋ยวเดินย้อนกลับมาเพราะว่าค่อนข้างเยอะมากเดี๋ยวหันไปหันมาจะเวียนหัวเอานะคะทุกคน ใหญ่มากนะตลาดน้ำเขาอะ อันนี้ก็จะเป็นขนมบ้าบิ่นนะคะ เยอะเลย อ๋อนี่เขาจะมีสะพานข้ามไป มีเขาขายบัวลอยนะคะ
คนสั่งไว้
อ๋อ
ทำไว้แล้วไม่มาเอา
ขายดี กินกรอบอะไรเงี้ย เดี๋ยวดาวจะพาข้ามสะพานไป ดูอุ้ยนี่อะไรอ่ะ อะไรเอ่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวได้ผม
อะไรก็ไม่รู้ทุกคน มันคืออะไรเอ่ย ขอโทษนะคะอันนี้อะไรอะคะ
ขนมจีนซาวน้ำครับ
อ๋อขนมจีนซาวน้ำ อุ้ยไม่เคยเห็น เดี๋ยวนะคะทุกคน อ๋อนี่น่าจะแบบว่าหากินยากนะขนมจีนซาวน้ำนะคะเดี๋ยวดาวจะซื้อ
5 บาทจ้า
ชุดละ25เหรอคะอ๋อ ขนมจีนซาวน้ำนะคะ เดี๋ยวดาวจะซื้อเพราะว่าดาวไม่เคยเห็นไม่เคยกินด้วยนะคะเอาชุดหนึ่งค่ะ ชุดละ25นะคะขนมจีนซาวน้ำ
เท่าไหร่ 30ใช่ไหมครับ
อ๋อนี่ไง ค่ะ ขนมจีนซาวน้ำนะคะ
เรียบร้อย
นี่จะเป็นชุดอย่างนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนี่แบบนี้ ขนมจีนซาวน้ำนะ เขาก็จะมี ขนมจีนมีน้ำกะทิแล้วก็มีเครื่องอะไรของเขานะคะ ไปต่อเดี๋ยวเราจะพาขึ้นสะพานนี้ละ ไปดูฝั่งนู้นว่ามีอะไรบ้างอุ้ยตลาดเขาค่อนข้างใหญ่นะเพราะคลองเขาอะเหมือนแบบมีแยกซ้ายแยกขวาไปมาด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ข้ามไป ถ้าใครที่ชอบเดินตลาดน้ำดาวแนะนำนะตลาดน้ำไทรน้อยนะคะเขาจะอยู่ติดกับวัดไทรใหญ่อ่ะ หุยปลาเยอะมาก ดู นี่นะคะอุ้ยแม่ระวังร่วง นั่นนะคะปลากระโดดดุ๋งดังมาก หุยคลองก็คือคลองจริงๆนะคะแบบ นี่ บรรยากาศนะคะ ตลาดน้ำที่นี่ใหญ่มาก ตลาดน้ำไทรน้อยจังหวัดอยุธยานะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ มีอะไร บ้างนะ ใหญ่พอสมควรตลาดเขาอะ ตลาดน้ำไทรน้อย อุ้ย โหใหญ่ นู่นไปถึงนู่นเลย มีทั้งสองฝั่งเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศฝั่งติดคลองเขาก็จะมีโต๊ะนะคะ มีโต๊ะให้เราซื้ออาหารไปนั่งกินได้ นี่ก็จะเป็นขนมถ้วยนะคะแล้วก็จะเป็น อะไร ข้าวเม่า อุ้ยอันนี้หน้าตาแปลกๆ โทษนะคะอันนี้เขาเรียกอะไรอะคะ
ขนมดอกโสน
อ๋อขนมดอกสโหน่ กล่องละ25 บาทนะคะ มีหลายอย่าง ไม่ค่อยเห็นนะขนมดอกสโหน่ น่ากินนะทุกคน ขนมถ้วยเขาก็จะนึ่งสดๆเลยนะคะ ขนมสโหน่ ขนมตาลนะคะแล้วก็จะมีวุ้น เยอะมาก ขนมที่แบบโบราณโบราณที่เราไม่ค่อยเห็นกันอ่ะค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เป็นได้ริมน้ำ เวลาจะพาคุณเข้าไปดู เดินไปดูบรรยากาศริมคลอง บรรยากาศดีมาก ตลาดน้ำไทรน้อยนะคะทุกคน แนะนำเลยใครชอบเดินตลาด เดี๋ยวเราจะพาเดินไปฝั่งนู้นดู คุยแม่ ไปต่อ ยังไม่ได้ครึ่งไม่ได้เสี้ยวของตลาดเลยนะที่ดาวเดินมา ใหญ่มาก ของกินก็คือเยอะมากนะคะ มีแทบทุกอย่างเลย มีทั้งแบบผักผลไม้ มีทั้งอาหารแบบ เลี้ยงอาหารพื้นบ้าน ขนมโบราณโบราณเลยนะ ขนมหน้าตาแปลกๆเนาะ แบบขนมที่แบบว่า หากินยากนะคะทุกคน เยอะมาก อย่างขนมจีนที่ดาวซื้อมาจากขนมจีนซาวน้ำอะ ดาวไม่ค่อยเห็นนะ ในกรุงเทพไม่ค่อยมี หรือมีดาวไม่เคยเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ก็ถือว่าเป็นตลาดน้ำที่น่าเดินมากๆอีกหนึ่งตลาดนะคะทุกคน เพราะว่า ตลาดใหญ่แล้วก็ของกินก็ เยอะมากนะคะ มีทั้งผักผลไม้ ผักพื้นบ้าน หรือว่าเป็นผักของชาวบ้านแถวนี้ที่เขาแบบปลูกเองเอามาขายเองเนาะ แล้วก็จะมีขนมโบราณต่างๆนะคะ เยอะมาก มาทำบุญมาปล่อยปลานะคะ พาครอบครัวมาเดินได้นะคะ ผู้สูงอายุเด็กเดินได้นะคะ เพราะว่าสถานที่เขาค่อนข้างที่จะ กว้างขวางเนาะ แล้วก็บรรยากาศดีนะคะ ดาวก็เพิ่งจะเคยมาครั้งแรกเหมือนกันนะ ถือว่าโอเคมากๆนะคะทุกคน ปลาก็คือตัวเบ้อเร่อเท่อเลยนะทุกคน ใหญ่มาก ปลา อุ้ย ปลาจริงจังมาก ทุกคนเปียกหมดเลย ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับบรรยากาศตลาดน้ำไทรน้อยที่จังหวัดอยุธยาค่ะ ก็ถือว่าเป็นตลาดที่น่าพาครอบครัวมาเดินมากๆเลยนะคะ ตลาดเขาจะมีทุกวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะคะตฤกษ์ค่ะทุกคนก็มีประมาณนี้นะคะ ส่วนคลิปหน้าดาวจะพาทุกคนไปเลาะที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ